อันยองสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วงของอะไรนะ แปลสกิล Onmyoji นะคะทุกคนก็วันนี้ก็ถึงคิวของพี่ยาโตะโนะคามินั่นเองนะคะ ที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟ Global มาวันพุธที่แล้วนี้นะคะ ทุกคน ก็มาช้าหน่อยแต่ว่ามาชัวร์นะคะว่าเราก็ต้องทำสไลด์นะคะ แล้วก็ ดีแบบ reply ความถูกผิด แต่ไม่รู้ว่าจะผิดอีกไหมนี่ฉันก็แบบนะ ก็เรียกว่าดูหลายรอบอยู่นะว่าแก้นู่นแก้นี่นะเธอก็โอเคหวังว่าจะไม่มีผิดพลาดหรือผิดแปลกถ้าผิดอะไรก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคเนาะก็มาพูดดีกว่านะคะ ก็ข้อมูลที่เราเอามานี้เป็นข้อมูลที่อัพ skill แบบสูงสุดแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณอัตพงศ์นะคะ แล้วก็คุณ Secret ด้วยนะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันนะคะ ที่กลุ่ม Onmyoji Thailand นั่นเองนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากที่ให้ยืมมาทำเป็นคลิปนะคะ ให้ทุกคนที่เล่น Onmyoji Global นะคะสัญชาติไทยได้ดูกันนั่นเองเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ status ของพี่ยาโตะโนะคามิกันเลยดีกว่านะคะทุกคน พี่ยาโตะเนี่ยเขาให้ ATK มาถึง S เลยนะ3,000 200 3,028นะคะ แล้วก็ HP อยู่ที่ B เนาะ11,000 กว่า แล้วก็ DEF อยู่ที่ 397 นะ speed อยู่ที่ 113 น้อยมาก speed ไม่พอใจเลยหรือว่าแต่ว่ามันก็ top อยู่นะ113 ถือว่ากลางๆ ไม่เท่ากับพวกตัวเลขเมงเลมันอะไรนะ119 มันอยู่มากเลยอะส่วน cri ให้ที่ 9 นะคะ เพราะว่านางไม่ค่อยจะใช้ cri นั่นเองนะ แล้วก็ cri dam อยู่ที่ 150 นั่นเองนะคะ ส่วนนะคะ skill ที่ 1 นั่นเองนะคะ โจมตีปกติศูนย์ลูกไฟนะคะ เป็นบุตรแห่งโลหิตนะคะ Crimson Child ปะ โจมตี 1 เป้าหมายนะคะ สร้างความเสียหาย 125% ของพลังโจมตี และมีโอกาส 50%ที่จะมอบสถานะ Watch นะคะ Ward อะไรให้กับตัวเองนะคะ โดยสถานะ W เนี่ยนะ สะสมได้ 7 ขั้นนะคะ แต่ละขั้นจะเพิ่มแถบ turn ให้กับยาโตะ 10%นะคะ ไอ้วัดนี่ก็คือค้างคาวนะคะ เวลาเราปาค้างคาวไปเนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้ 50 นะคะ โดย status W เนี่ยนะ มันก็จะซ้อนทับได้ 7 ขั้น แล้วก็เวลาเราได้มาแต่ละขั้นเนี่ย ก็จะเพิ่มแถบ turn ให้เรา 10%นะคะ ประมาณนี้นะคะ ความพิเศษของนางนะคะ อ่ะ มาต่อที่ skill 2 นะคะ skill passive นะคะ Invoke of the Night คำเชื้อเชิญจากรัตติกาลนะ ทุกครั้งที่ค้างคาวดูดเลือดโจมตีนะคะ จะได้รับ stack นะคะ W มาเนาะ1ขั้น และดูดเลือด 15%จาก damage ที่ทำได้นะคะ แล้วก็เมื่อเก็บ stack ครบ 7 ขั้นจะไม่อยู่สถานะควบคุมนะคะ จะเปลี่ยน stack ทั้ง 7 ขั้นเป็นผลของ Nightfall นะคะ ติดอยู่ที่ unit summon ของศัตรูเป็นเวลา 2 turn ถ้าหากไม่มี unit อัญเชิญจะเปลี่ยนเป็นโจมตีใส่ศัตรูที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุด 3 ครั้ง แต่ละครั้งจะสร้าง True Damage 77% ของพลังโจมตีนะคะทุกคน แล้วก็ความสามารถ Nightfall ตรงนี้นะคะ unit summon ที่ได้รับผลนี้นะคะ จะถือว่าถูกขับไล่ออกจากสนาม ไม่สามารถขยับได้ ถูกล็อกแถบ turn ทั้งหมด สูญเสีย skill ทั้งหมด และไม่สามารถสร้าง stack หรือ ผลลัพธ์ใดๆได้นะคะ เช่นหอยของนางเซนนะคะ งูฮิโอ SP นะ แล้วก็เสาปลาทองนะคะของลุง SR นะคะ เอฟเฟกนี้ไม่มีผลกับ monster นะคะทุกคน True Damage ตัวนี้คืออะไรนะ ความเสียหาย True Damage คือความเสียหายจริงนะคะ ไม่ สร้างความเสียหายโดยไม่ส่งผลกับมิตามะที่เราใส่และมิตามะของคู่แข่ง ไม่สน def ฝั่งตรงข้ามนะคะ และไม่สามารถตีคีได้นะคะ ตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเล่นสายก็เล่นสาย ATK ดีกว่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาดูซี่ skill 3 ดีกว่านะคะทุกคน skill 3 นี่นะคะ เป็นอะไร Seven-NIGHT Ritual นะคะ แสดงผลเพียงตัวเดียวหากมียาโตะมากกว่า 1 ตัวบนสนามนะคะ เป็น Active Offensive เนาะ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะคะ ยาโตะจะได้รับ damage ลดลง 49%นะคะทำไมไม่ 90ทำไม 50 ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> และ buff ค่าต้านทานให้กับตัวเอง 70%นะคะ โจมตีเป้าหมายด้วยค้างคาวดูดเลือด 3 ตัวนะคะ สร้างความเสียหาย 270%ของพลังโจมตีกับศัตรู 1 ตัวนะคะ และมอบ debuff นะคะ ให้เป้าหมายด้วยนะคะ เรียกว่าอะไร Sigil of the Night นะ เมื่อ debuff นี้ทำงานนะคะ ยาโตะจะเสีย buff นะคะ ลดความเสียหายลง 7%และ buff ต้านทานสถานะลง 10%ด้วยนะคะ และสร้าง True Damage 100%ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมดอีกด้วยต่างหากนะ True Damage นี้อย่างที่บอกไปเนาะไม่คิดผลของมิตามะของยาโตะและผลมิตามะของศัตรูนะคะ ไม่สนค่าป้องกันและไม่สามารถติดขีดได้เนาะ จะเห็นว่าทั้ง skill 1 และ skill 3 จะมีการปล่อยค้างคาวใช่ไหม เพื่อให้สอดคล้องกับ passive นะคะ ที่บอกว่าเมื่อโจมตีด้วยค้างคาวจะได้รับ stack แล้วก็ดูดเลือดนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วพูดตรงๆก็คือ ถ้าเราใช้ skill 3 แล้วเราก็ จะ ได้ อะไรวะ ได้รับ watch มาใช่ไหม เราก็จะได้เร่งเกจด้วยนะคะ 30%เลยนั่นเอง เพราะว่า skill 3 มันปาไป 3 ตัวนั่นเองเนาะ ส่วน skill 1 ก็ถ้าใช้ก็จะเร่งเกจมา 10%นั่นเองนะ แล้วก็มีโอกาสได้เพิ่มเติมนะ ก็จะเริ่มออกมาได้ประมาณ 20%อะไรแบบนี้นะคะทุกคนสำหรับ passive ที่มันสอดคล้องกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความสามารถของ Sigil of the Night คือคมดาบพิษจะขอเรียกว่าพิษแวมไพร์ทั้ง 7 นะคะทุกคน มันเป็น debuff นะคะ ติดกับศัตรู1 turn นะคะ เป็นแบบความสามารถแบบ debuff พิเศษนะคะ ค่อนข้าง อยู่เหนืออย่างอื่นไปนิดนึงนะคะ มาดอกจันนะคะ ไม่สามารถใช้กับ monster unit อัญเชิญ และตัว Onmyoji ของฝั่งตรงข้ามได้นะคะ ย้ำนะคะว่าอย่าไปตีใส่มันนะคะ คือมันสร้างความเสียหายได้แหละ 270% แต่ว่ามันจะไม่แปะ debuff ให้องค์เมลนะคะ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn ศัตรูนะคะ ที่ติด debuff นี้นะคะ คุณจะต้องเลือกในเวลาที่ debuff จะแสดงผลนี่คือฝั่งตรงข้ามที่โดนนะคะ และผลลัพธ์ของพิษแวมไพร์เนี่ยนะคะ 1 อย่าง จาก debuff 2 อย่างที่สุ่มขึ้นมาใน 7 อย่างนะคะ คมพิษแวมไพร์ที่เลือกเนี่ยจะไม่แสดงผลจนกว่าพิษแวมไพร์ทั้ง 7 นะคะ จะถูก reset นั่นเองเนาะ ถ้าหากศัตรูที่ติด debuff นี้ตกอยู่ในสถานะควบคุมและ หรือไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ จะ reset คมดาบทั้งหมดนะคะ แล้วก็โจมตีศัตรูทั้งหมด 7 ครั้งนะ สร้าง True Damage 77% ของพลังโจมตี และ ลดแถบ turn ของศัตรู 20% นะคะ เธอจะเห็นได้ว่าตัวนี้มันแม่งสาดแบบ ของไม่ดีใส่ฝั่งตรงข้ามรัวๆเลยนะคะ แถมทำ damage ด้วยนะ ถือว่าอยู่ในตำแหน่ง damage ดักป่วนได้อยู่นะ ตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เขาเรียกว่าคมดาบทั้ง 7 นะ หรือว่าพิษแวมไพร์ทั้ง 7 อย่างเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน มาเริ่มที่พิษอย่างแรกนะคะ เป็นอะไรเนี่ย เมื่อเริ่ม turn ของศัตรูนะคะที่ติด debuff นะ จะต้องเลือกเอฟเฟกที่จะเปิดใช้งานนะคะ คุณจะเลือกข้าม turn จำนวนไฟ ของศัตรูจะลดลง 2 หน่วยนะคะ หรือคุณจะเลือกให้มันแสดงผล ตอนจบ turn ก็คือเข้า turn ไปก่อน แล้วก็เล่น แล้วก็แสดงผลตอนจบ turn เนาะ เมื่อสิ้นสุด turn นะคะ จะ ลดลูกไฟ 2 ลูกและจะลดจำนวนลูกไฟสูงสุด 2 ลูกอย่างถาวร สูงสุดคืออะไร ปกติแถบ turn เราจะมี 8 เต็ม 8 ใช่ไหม ถ้าเราเลือกอันที่มันสิ้นสุดนี่นะลดจำนวนไฟสูงสุดก็คือ เราจะเหลือแค่ 6/6 นะเธอ คือน่ากลัวมากอันนี้คืออย่าหาทำไปกดสิ้นสุดนะคะ แนะนำให้ข้าม turn นะคะ ถ้ามีพิษนี้ให้เลือกเนาะ ส่วนพิษอย่างที่2นะคะ เหมือนเดิมเนาะซึ่งจะเรียกข้าม turn ถ้าคุณข้าม turn ก็จะลดแถบเคลื่อนไหวของศัตรูจากจุดเริ่มต้นลง 30% ก็คือของคนที่โดนคนเดียวเนาะ หรือว่าคุณจะเรียกเข้า turn แล้วก็ไปแสดงผลตอนจบ turn นะคะ จะลดแถบการเคลื่อนที่ของศัตรูลง 20% คนที่โดนนะ แล้วก็ลดแถบเคลื่อนที่ของพันธมิตรอีก 20% นะคะทุกคน อันนี้คือโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะคะ ทั้งตัวเองและเพื่อนเนาะ อ่ะส่วนพิษอย่างที่ 3 นะคะ คุณจะเลือกข้าม turn ถ้าคุณข้าม turn นะคะ คุณจะโดนความเสียหายจริงเท่ากับ 100%ของพลังโจมตียาโตะนะคะ โจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดเลยนะ โอ้อันนี้โดนหมดเลยเหรอ แรงนะ แล้วก็ถ้าคุณจะเลือกเล่นใน turn นั้น และแสดงผลตอนจบ turn นะคะ เมื่อสิ้นสุด turn จะสร้างความเสียหายจริงเท่ากับ 200%ของพลังโจมตียาโตะแก่ศัตรูทั้งหมดนะคะ และ Recovery นะคะ เลือดให้ ฝั่งเรานะคะ ทั้งหมด 80%ของความเสียหายที่ทำได้ โดยปริมาณ Recovery จะเฉลี่ยเท่ากันทุกตัวของพันธมิตรนะคะ เอฟเฟกต์เหมือนของซาโซริ SR นั่นเองเนาะน้องแมงป่องนะ อันนี้คือแบบ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเจ็บนะ อันนี้เจ็บมากเลยนะ อันเนี้ยโอ้พิษนี้คือแรงมากนะคะ มาดูพิษอันที่ 4 นะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะ ถ้าคุณเลือกข้าม turn นะคะ จะลด critical ของคนที่โดน debuff 80%เป็นเวลา 2 turn เนาะ หรือคุณจะเลือกเข้า turn แล้วไปแสดงผลตอนสิ้นสุด turn นะคะ ก็จะลด critical ของคนที่โดน debuff นี้ 100%และลด critical ของ เพื่อนๆเรานะคะ อีก 80%เป็นเวลา 2 turn นั่นเองเนาะ อ่ะส่วนอันที่ 5 นะคะ ก็คุณจะเลือกนะคะข้าม turn แต่ว่ามีโอกาส 100%บวกแม่นยำนะคะ ที่คุณจะโดนปิด ผนึก passive และมิตมะนั่นเองเนาะ หรือคุณจะเลือกเข้า turn และไปแสดงผลตอนจบ turn นะคะ เมื่อสิ้นสุด turn นะคะ มีโอกาส 100%บวกแม่นยำที่จะโดนปิดผล passive และมิตมะของศัตรูแบบสุ่ม 3 ตัวนะคะ อันนี้ก็ไม่ดีนะโอ้เรียกข้าม turn ดีกว่าไหมหรือว่าถ้าใครมีมิตมะลางก็เรียกไปสิ้นสุด turn ก็ได้นะ อ่ะมาถึงอันที่ 6 นะคะ อันนี้นะคะ ก็คุณจะเลือกข้าม turn ถ้าคุณข้าม turn มีโอกาส 80%บวกแม่นยำที่จะสร้างความเสียหาย สร้างสถานะสับสนนะคะ ให้กับตัวเองเป็นเวลา1 turn นะคะ คนที่โดนเนาะแล้วคุณจะเรียกเล่น turn เข้า turn นั้น แล้วก็ไปแสดงผลตอนสิ้นสุด turn นะคะ มีโอกาส 100%บวกแม่นยำที่จะสร้างสถานะสับสนให้กับคนที่โดน และมีโอกาส 60%บวกแม่นยำที่จะสร้างสถานะสับสนนะคะ ให้กับศัตรูแบบสุ่ม 2 turn ด้วยนะคะทุกคน น่ากลัวมากอันนี้การสับสนก็คือจะโจมตีปกติสุ่มใส่ตัวที่โดนใส่เพื่อนๆเรานะคะ อ่ะพิษอย่างที่ 7 แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ มันดูเบาๆนะอันเนี้ยข้าม turn นะคะ ถ้าคุณเลือกข้าม turn จะลดเกจเลือดสูงสุดก็คือ Max HP ลง 50%อย่างถาวรนะคะ หรือคุณจะเลือกเล่นใน turn นั้น และเมื่อสิ้นสุด turn นะคะ จะลดแถบ turn ของเพื่อนทั้งหมด 50%นะคะ อย่างถาวรนะคะเธอ อันนี้คือน่ากลัวมากนะคะเออก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เป็นแบบมันก็เรียก max เนาะมันไม่ได้ลดเลือดฉันว่าถ้ามีให้เลือกก็เลือกอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มันจะมีอันที่มันดูไม่ค่อยได้ใช้อยู่แบบไม่ดูไม่ค่อยขัดเขาก็จะมีลดเลือดกับปิดพิธมานี่ก็ดูแบบเขาก็ยังได้เล่นอยู่ แต่ว่าฉันว่าอะไรนะลดคีอะไม่ค่อยได้ใช้สำหรับถ้าเราเจอคนที่ทีมเขาไม่ได้ใช้คีอย่างนะ อย่างทีม ยาโตะเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยเล่นคีอยู่แล้วมันก็ไม่มีผลกับยาโตะเท่าไหร่ ส่วนตัวมองว่าอะไรที่โหดเลยนะอันดับหนึ่งฉันให้ไฟ ไฟคือโหดมากนะแล้วก็ damage นะพิษอันที่3ก็ดี พิษอันที่2ก็ปังลดแถบ turn นะ แล้วก็ มี confuse ไม่ค่อยเท่าไหร่แฮะนี่แหละมีประมาณนี้แล้วก็ปิด passive อะดี มันก็จะมีง่อยๆอยู่มีดีๆกันไปนะเธอก็นั่นแหละ ก็มาดู recap นะหลังจากที่ฉันก็เอาไปลองเล่นมาโว้ยมันก็แบบเมื่อ ไลฟ์ของวันอาทิตย์นะคะทุกคนไปชมได้เนาะที่ช่องของเรานะคะ น้องดีมากน้องแรงแบบงงๆน้องมี damage แบบงงๆมากเธอแล้วก็ป่วนป่วนได้ คือดีคือเก่งมากคือปั่นประสาทมากเธอสมแล้วกับเป็นแวมไพร์ที่มาก่อกวนเฮฮันนะคะทุกคนคือว่าดีเนาะแล้วก็ช่วงนี้ช่วงเทศกาลนะคะคุณสามารถมันมีการันตียาโตะนะคะสำหรับคนที่มีชิกายมีไม่ครบก็การันตีอยู่ที่200ใบนะคะหรืออาจจะต่ำกว่านั้นถ้าคุณดวงดีเนาะ สำหรับคนที่มีตัวครบก็160ใบเท่านั้นนะคะก็อยากให้หากันนะแล้วก็เศษที่ได้จากกิจกรรมช่วงนี้สามารถทบไปใช้ในรอบหน้าที่กิจกรรมของยาโตะเข้าอีกสักรอบหนึ่งได้นะคะอยากให้มีแบบนี้ตลอดอะกิจที่มันแบบเก็บสะสมซีลแบบคนที่เขาไม่มีตัวนั้นเขาจะได้สะสมได้อะไรอย่างนี้ชอบมากเลยนะกิจกรรม summon รอบนี้ ก็เป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนสำหรับแปล skill พี่ยาโตะโนะคามินะคะของช่อง AJUMMAS Channel เราเนาะก็ขอขอบคุณคุณอัธพงศ์กับคุณ Secret อีกครั้งนะคะที่ให้มายืมนะคะการแปลมาใช้ในช่องเราเนาะนะก็ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดหรือว่าไม่เข้าใจยังไงก็สามารถไปอ่านต่อที่โพสต์ของคุณอัตพงศ์ในกลุ่มโอเมจิได้เลยนะคะหรือว่าจะกอดูก็ได้นะ ฉันก็ค่อนข้างนี่อยู่ว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจเอฟเฟกต์น้องดูเหมือนจะยาวนะแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันก็แค่แปะ debuff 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 แล้วก็ทำ damage แค่นั้นแหละน้องหน้าที่น้องคือแค่นี้จริงๆนะเป็นตัวที่ขอแค่ speed กับ ATK ก็พอละชีวิตไม่ต้องขออะไรเยอะชอบมากเลยนะตัวที่ไม่ค่อยยุ่งยากในเรื่องของ status นะ โอเคอ่ะก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคนอันยองนะ